สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาป่นปลาข่อเด้อพี่น้องเด้อ ต้มอยู่ ต้มอยู่ ปานเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ มีพริกแห้งลอย บ่มีพริกสด นี่ตามมีตามเกิดครับ ต้มปลาข่อ สิป่น สิป่น ถ้าปลาสุกก่อนเด้อครับเด้อ ป่นปลาข่อกินกับยอดบักตูม สุกแล้ว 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 ตักเอามาตำนะครับ ตักเอาพริกออกมาตำ คือสิปานน้ำข้าวปุ้นพุ้นละเนาะ ตำ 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 เสร็จแล้วก็จะแกะปลาใส่นะครับ ตำเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่ครับ ตำเสร็จแล้วก็เอาน้ำต้มที่เราต้มมาใส่ครับ เป็นตาแซ่บบ่บัดนี้พี่น้อง ป่นปลาข่อ น่ากินไหมครับ ชิมก่อนเด้อ แซ่บบ่ อร่อย เดี๋ยวผมชอบกินส้มๆ ก็จะบีบมะนาวใส่ บีบมะนาวใส่ก็อร่อยเลย แล้วไปเก็บยอดบักตูมนำ ไหม ปลาข่อตัวน้อยๆ ได้ป่นสองถ้วยพุ้นเด้อครับ ถ้าต้มกินเนาะ กินก็บ่อิ่ม ถ้าป่นเนี่ยเบิ่งครับ ถ้วยบ่น้อยนะครับ สองถ้วยเลย เพิ่มน้ำเพิ่มตอนเข้าไป เดี๋ยวไปกินกันเลยครับบัดนี้ โอ้ ผักหลายๆ ครับ ยอดบักตูม ยอดบักตูม เพิ่นเด็ดมาเมื่อกี้ คิดฮอดก้อยงัวเด้เนาะ แตงบักถั่ว ป่นปลาครับ ก้อยงัวบ่มี ป่นปลา นี่ยอดมะระขี้นกของแท้ หน่วยน้อยๆ มาเด้อ FC พี่น้อง เมืองไทย เมืองลาว ต่างประเทศ อิตาลี เยอรมัน ฝรั่งเศส ป่นปลาข่อเด้อ ป่นปลาช่อน ข้าวเจ้า ผักหลายๆ เอาอย่างก่อนดีวะ ยอดบักตูมนี่แหละ แฮงตัดแฮงแตก ยอดบักตูมนี่พี่น้องเอ้ย ห้าวใส่คืองัวนะ ปลาค่อ ปลาค่อ ตัวน้อยๆ ได้สองถ้วยพุ้น กับป่น มันต้มกินซื่อๆ บ่พอกิน แต่ป่นนี่ได้สองถ้วย ละขี้นก แซ่บ แซ่บ ก้อยงัวเนาะ ขม อันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน คลิปนี้พอส่ำนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับที่มารับชม บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ว่าจะพาไปกินอะไร ตามมีตามเกิด บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ